คุณชูวิทย์ออกมาโพสต์ข้อความฟาดแบบเจ็บแสบนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้หลายคนคงได้เห็นภาพกันไปแล้วครับการตามการคาดการณ์ของหลายๆคนโดยเฉพาะคุณชูวิทย์เองก็คาดการณ์พรรคภูมิใจไทยจับมือกับพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเป็นสองร้อยสิบเสียงเออสองร้อยสิบสองเสียงที่เหนียวแน่นเมื่อวานนี้แถลงข่าวกันชื่นมื่นนะครับ คุณชูวิทย์โพสต์ข้อความหลังจากที่ได้ ดูภาพดูข่าวการจับมือกันของภูมิใจไทยคุณอนุทินและก็คุณหมอชลน่านเนี่ย แกโพสต์ข้อความไว้นะครับบอกว่าไล่เมียคบชู้เอาอีหนูเข้าบ้าน แล้วก็ถึงวันที่เพื่อไทยพาอีหนูออกงานอย่างเป็นทางการหลังฉีกทะเบียนสมรสก็คือ เอ็ม โอ ยู ไม่ถึงอาทิตย์ หน้าตาพอพาไปวัดไปวาตอนค่ำ แถมพกกัญชาเข้าบ้านมาด้วยจะไหวเหรอ หมดเวลาทำลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆแอบคบชู้เจรจาหวานแหววลับหลังเมียหลวงอย่างก้าวไกล พากันประกาศให้ลุงข้างบ้านฟังว่าที่จำเป็นต้องผิดผีเพราะวิกฤตของประเทศชาติเนี่ยรอไม่ได้ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนสร้างวิกฤตให้เกิดขึ้นเอง เละเอะเอะอะก็อ้างเรื่องปากท้องไม่รู้ว่าปากท้องของใคร ยังหน้าด้านให้เมียหลวงช่วยกลับมาซักผ้าอีกก็คือขอหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงของก้าวไกลเนี่ยยกมือโหวตนายกให้หน่อย จิตใจมันช่างเหี้ยมโหดนี่แหละชายสามโบสถ์ แต่ก่อนบอกว่าไล่หนูตีงูเห่าไม่เอากัญชาตอนนี้กลับอ้างว่าเป็นเทคนิคการหาเสียงให้มันได้อย่างนี้ยังเหลือความเป็นชายชาตรีอยู่ไหม คุณชูวิทย์โพสต์ถึงพรรคเพื่อไทยถึงพรรคภูมิใจไทยถึงคุณอนุทินคุณหมอชลน่าน นี่ครับก็แน่นอนว่าเป็นภาพที่โอ้โหนะครับภาพที่คุณชูวิทย์ใช้นี่คือเป็นภาพที่คุณศักดิ์สยามกับคุณหมอชลน่านเนี่ยไหว้แล้วคุณมีมีคุณอนุทินเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลางนี่ครับก็เป็นการเมืองสูตรใหม่ล่าสุดสองร้อยสิบสองเสียงและจะมีเรื่อยๆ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  แต่นักข่าวถามเมื่อวานว่าเรื่องที่ว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยยังยังย้ำจุดยืนเดิมไหมหมอชลน่านบอกว่ายังเหมือนเดิม แต่ไม่ปฏิเสธถ้าจะมีสสจากพรรคลุงลุงนั้นยกมือให้กับเพื่อไทยครับ